กำลัง sound check ครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปเล่นกับอาจารย์นักดนตรี ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีกไม่นาน อาจารย์นักดนตรีกำลัง sound check ครับ อาจารย์จ่อยกำลังทำอะไรครับ งงๆซาวๆอะไรครับสวัสดีครับผม เออ กัดเขียวพวกพวก
เว้ย
เบิร์นลูกน้องป้อมมาหาเนี่ย
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่บ้านบ่
อยู่บ้านแล้วมันจะไปไหน
เดี๋ยวมันก็สอดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวก็สอด
<laughs>
ออกจากทำมู โอ้ยว่าอะไรสุดตัวเว้ย
ว่าไล่สดเนี่ยนี่
ว้าย
<laughs> สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้สดแล้วครับ
ครับไล่สดครับ
เออไหนไหนอยู่ไหนไหนบ่ไม่อยู่บ้าน
เราเขาเบิ่งไล่สดก่อนอยู่ด้วยเหรอมั้ง
มาเดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้อย่าให้ได้บอกดู
นี่เด้เดี๋ยวนี้ก็เขา <laughs> ไอ้นาย
อย่าให้ได้บอกอย่าให้ได้บอก
มามามานี่อย่าให้ได้บอกดู
อย่าให้ได้ลงเฟซแท็กนะ
เออ หมอลำวินัยน้อยครับมามาครับมีคนต้องการตัว
แล้วก็ฮะห้ามแบบว่าไอ้เมื่อนอนก็เด้อเศร้ามุกนี้บ่ได้แล้ว
อันไหนก็
ห้ามเมื่อนอนก่อน
<laughs> หาเมื่อนอนก่อนเด้อไอ้นาย นี่
ฟิว หาเครื่องเป่าไปเลยแล้วเป่ามาเลยเด้อครับเด้อเครื่องเป่า ไปเลยแล้วเป่ามาเลย
กำลังตั้งกองครับ
จอยไลท์ขึ้นมาไป
โอ้ จอจอขึ้นไงครับ
จอยสายไลท์กล่องขึ้นมาไป
นี่ครับอาจารย์รักครับ กำลังเช้าสวัสดีครับผมโอ้ครับ
อ่ะกีตาร์สองโอเคเบสโอเค
คือเรียนหลายตัวเลยครับผู้เดียว <laughs> นี่ครับคนรูปหล่อครับ อาจารย์รัก
โอเคเบส
สี่ตัวเลยครับ
กีตาร์โอเค อ่ะมาเครื่องเป่าครับพูดได้แล้วเป่ามาเลยเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเทนเทนเนอร์เทนเนอร์โอเคครับเทนเนอร์โอเคครับ
อยู่บรรทัดไหนะครับกำลังเตรียมความพร้อมครับ
ตัวสองมา โอเคอันตัวสองโอเคครับ ทำเป็ดโอเคอันตัวหนึ่งครับ อันตัวหนึ่งโอเคทำเป็ดโอเค อันตัวสองโอเคเทนเนอร์โอเคเหลือทำโบน เอารวม ลงมันมารวมออกสองเนาะ อ่ะไปเรื่อยๆเออ ทำโบนโอเค
กำลังซาวครับ
โอเคปะ เอาขึ้นนิดนึงเอาเบียดขึ้นออกสองอ่ะ ไปเรื่อยๆ โอเค
โอ้ ตีกลองพร้อม เดินไล่พร้อมครับโอ้ยพ่อจ้าง <laughs> พ่อจ้างครับพ่อจ้าง เอ้ยมันต้องอย่างที่ครับร่วมด้วยช่วยกัน <laughs> ใกล้สิแล้วแล้วครับอีกสักครู่ครับ
อาชาติอาชาติ อ่านอ่านฟังมาดูใส่ฟิวออกทั้งสองปะออกทั้งสองขา